สวัสดีค่ะพี่น้องชาวโลก วันนี้คุณอ้วนกำลังจะทำหน้าที่ตอนต้นชาคิคุ ปลดล็อกหน่อยแล้วเอาใหญ่เลยนะ คนอ้วน
สั่งได้นะครับ
อืม อืม สั่งว่ายังไงอะคะ
สั่งว่าให้มันออกรากนะ
อ๋อ สั่งว่าให้มันออกราก
แล้วจะได้ขาย
เพราะว่า มันตอนยากใช่ไหม
ใช่
ไม่บอกส่วนผสมหน่อยเหรอคะ
ส่วนผสมก็อะไรอะ
อะไรบ้างอะคะ
ขี้มะพร้าวมั้ง
หนึ่งส่วนหนึ่งคือเยี่ยวคนหรือเปล่า กันไม่ให้มันขึ้นเชื้อรา ใช่หรือไม่ มีส่วนผสมนะคะ เยี่ยวคนค่ะ
ขี้โม
อันน่าจะเป็นเช่นนั้น มีส่วนผสมว่าไม่ให้มันเป็นเชื้อรา อืม สูตรโบราณโบราณ อันนี้ทำอะไรนี่ เตรียมดินจะไปตอนกระต้อม ใช่ไหม อ่า น่าจะใช่ ได้กี่ต้นละคะ
ร้อย
เป็นร้อยเลยเหรอ อุ้ยตายละ ตายแล้ว
ต้นละสามร้อยคูณเข้าไป
ต้นละสามร้อย
ดาวรถได้คันหนึ่งเลย
เออ ดาวรถได้คันหนึ่งนะท่านผู้ชม
ถ้ามันติดนะ
อืม มันจะออกรากไหมคะ อืม
น่าจะออก
น่าจะออก อืม รับประกันไหมคะนี่ว่ามันต้องออกราก
อืม
อืม สูตรเนี้ย
ต้องออกสิ
อืม ดูสิท่านผู้ชมมันต้องได้เป็นร้อยแน่ๆเลย เนี่ย เนี่ย ไม่ใช่ว่ามีเท่านี้นะคะ ตอนไปแล้วก็มีบ้าง ประมาณสามสิบเอ็ดต้นได้ไหม ใช่ อืม ตายละ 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 ต้นละสามร้อย ไม่มีอะค่ะ เพราะว่ามันไม่ออกราก เอาแต่ยอดมันอะเสียบดินไปได้เลย ถ้าห้าร้อยมันต้องมีราก แล้วก็มีใบอีกสองใบนะคะ ท่านผู้ชมอยากได้ค่อยสั่ง ต้นตั้ม ต้นตั้ม โอเคนะคะ